กูต่อให้มีทั้งกิจทั้งดอยเลยเอาต๋องไปถ่วงดุลก็พอ เอาเอลสูมาก็ได้
เอลสูนะ ผมไม่มีเอลสู
ผมไม่มีเอลสูไอ้ควายเข้ามาทำเชี่ยเลยไม่มีเอลสูมึงเอาตัวอะไรมาน่ะ
เราต้องทีบยอมไปตบ
อ๋อเขาไม่ให้เรา
ผมเล่นอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเอาเอเลนดอร์เลยไหมงั้นอะ แล้วพี่ตองอยากเล่นอะไรครับ
เดี๋ยวผมเล่นเมดก็ได้
เราศูนย์ซีซีอะตอนเนี้ย
มา จะได้แก้แค้นไหมเนี่ยพี่เป็ดฮะ
ไอ้กนกป่าไปเลยกูเอลสูก็ได้ความหวังอยู่ที่กนกหมกดอยเรามาดูกันนะครับว่าจะสามารถแบกผมได้ไหมแล้วกูต้องเล่นเฮียอะไรเนี่ยเอลสูซะด้วย โอ้ยไม่โดนเลยว่ะไอ้เฮีย กินไง แปะโอ้ยไอ้เฮีย โอ้ยโดนยากจังวะ
เจอกันพี่วันนี้แหละผมจะล้างแค้น
ล้างแค้น
ขอบคุณครับ
เอาเอลสูมาก็ได้
เอลสูนะ
เออ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมไม่มีเอลสู
ผมไม่มีเอลสูไอ้ควายเข้ามาทำเชี่ยเลยไม่มีเอลสูมึงเอาตัวอะไรมาน่ะอ่ะทำไงทีเนี้ยแล้วไม่พูด
เนี่ยผมเล่นเอลสูไม่เป็นนะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
แล้วใครจะเล่นได้อะเหี้ยกูเหรอสมมตินะกูเอลสูซูมโง่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปซูมให้ควายๆไอ้เหี้ยแล้วกูจะมีประโยชน์กับทีมเหรอวะกูแทบไม่เคยเล่นเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงไอ้กนกป่าไปเลยนะจบไอ้สัตว์ กูเอลสูก็ได้เฮ้ยสวยเว้ยความหวังอยู่ที่กนกหมกดอยก่อนที่จะไปเกณฑ์ทหารเขาจะได้ทิ้งภารกิจสุดสำคัญนี้ได้หรือไม่เรามาดูกันนะครับว่าครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะเข้าไปรับใช้ชาติจะสามารถแบกผมได้ไหมแล้วกูต้องเล่นเฮียอะไรเนี่ยเอลสูซะด้วย โอ้ยเฮีย
จะได้แก้แค้นไหมเนี่ยพี่เป็ดฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาโอ วี เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
อัพอัพมาถึงอัพสองหรืออัพอะไร
อัพอัพซูมเลยพี่
อะซูมไหม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ซูมอัพสอง
ออกรองเท้าก่อนนะ
ใช่รองรองเท้ารองเท้าตีเร็วมูลา
มึงเหมือนอยู่ในห้องน้ำเลยวะ
ใช่พี่ผมฉี่ใช่พี่ผมฉี่
โอ้ยสัตว์ <laughs> โอ้โหฝั่งกูโคตรโคตรโคตรแบบโคตรตั้งใจเลยทั้งขี้ทั้งอะไร
เรียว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 
เป็ดน้องรัก ไม่ต้องหลบ
แอดวีเหรอ <laughs> ยิงไม่โดน
โอ้ยเหี้ยโดนยากด้วยอ่ะ
ต้องเล่นบนต้องเล่นบนไหมครับ
ผม ไอเป็ดปะ โอ้ยเฮียมึงแฮกแมปปะเนี่ยเป็ดเกินไป โอ้ยไม่โดนเลยว่ะไอ้เฮีย เฮ้ยกูเจ็บนะเว้ยมึงจะ Feel the Sun เฮียอะไรนักหนาไอสัตว์ฮะ Feel the Sun อะไรกูยังยิงมันไม่โดนโอ้โหกูไม่ไหวนะไอสัตว์ฮะมึงยิงเฮียอะไรกูนักหนาไอเวนมึงยิงอะไร อืมไอสัตว์ยิงกูจัง Feel the Sun เนี่ยมึงยิงกูจังฮะกูซูมไม่โดนสักเม็ดเลยเวนเฮีย อะ หลายเม็ดแล้วนะมึงอะขยันฟิลจริงๆกินไง แปะโอ้ยไอ้เฮีย มาดิกิต ไอ้ต๋องไอ้สัตว์อะไร อืมไอ้ลูกทรพี อืมไอ้สัตว์ ดอยเซอร์ แปะดอยเซอร์ไปกูต้องทำให้เขาร้องว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยแอดวีเขาเล่นไม่เป็นจริงเหรอวะทำไมเขาแม่นจังไอ้กลางปะโอ้ยเหี้ยนี่ก็ยิงกูจัง หลบหมาแบบแสนเซิร์ฟ เฮ้ยเฮ้ยเด็กเหี้ยโอ้ยสัตว์ เฮ้ยทีมกูโหดว่ะ
ถอย
โอ้ยทำไมกูไม่ยิงป้อม ดอยเซอร์
Defeated an enemy.
พี่ส่งกระสุนไปไอ้น้อง
Your team has destroyed a tower.
flicker มาไม่ทันขอโทษขอโทษ โอ้ยโดนยากจังวะเฮ้ยเฮ้ยบนป่ามันอยู่สองนะป่ามันอยู่สองนะ
Ultimate.
โดนไอ้ต๋องโดนไอ้ต๋อง แต่แต่แต่เลนซ้ายเรา
เลนทิปเลนดักที
เฮ้ยพี่ขอโทษเลยว่ะทำให้เลเตอร์เล่นยาก
Your tower has been destroyed. Your team has
เฮ้ยเลเตอร์รอดปะวะโทษเลยว่ะ
Shut down. Shut down.
เอาดักเลยพี่เอาเอาดัก
โทษเลยอ่ะน้องเลเตอร์พี่ผิดเองกูเดินมั่วเลยกูเล่นเลนไม่เป็นจริง
Onslaught.
ไอ้เฮียนี่ก็ช่ำจังเลยฟิลเดอร์ซันแม่งเนี่ย
Shut down.
ฟิกเกอร์ยกไปหนึ่งที
พี่ออกอันนี้ก็ได้พี่มันมีเพื่อน
โอ้ยกูยิงไม่โดน <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ยตั้งใจเล็งก็ไม่โดนไอ้เหี้ยไม่ตั้งใจก็ไม่โดนกูควรทำอะไรดีวะโอ้ยเดินเร็วๆหน่อยดิตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแม่งเฮ้ยเออบักฮามึงกูไม่ไหวแล้วดิมามามา ไอเป็ดโดน
An enemy has been defeated.
โจมตี Dark Slayer
ตัดเลยเพื่อน กูว่ากูเล่นเลนเนี่ยเกมหน้าพวกมึงก็แบกกูอย่างเงี้ยแหละ
คลิปเลนมังกรที
นะ นี่ถ้ากูเล่น carry ปกติมันก็คงจะมีประโยชน์กว่านี้นะคือผมเล่นไม่เป็นนะครับทุกคนใครดูอยู่แบบกากเนี่ยขอโทษจริงนะเรื่องของมึงกูเล่นไม่เป็นจริง
พี่วีถ้าถ้ามีคนโดดเข้ามาพี่วิงยิงสวนเลยพี่เพราะพี่ยิงสุดแหละยิงแรงสุดในเกมมาตอนนี้
จริงเหรอ
ใช่พี่
ยิงแรงด้วยเหรอวะ
Your team has destroyed a tower.
พี่อยู่กับผมนะผมไม่ได้ผม
มันโดนไอ้เป็ดเลย ไม่โดนดอกนี้รอดูเราเราควรลุมกิจนะ สองเจ็บ เวเลสอยู่แอลซ้ายกับกูเนี่ย
ถอย
เอากิจหน่อยเหอะกูกูว่ากิจกับแม่งควรโดนนะมันแยกดันอยู่ตอนเนี้ยกูไปดูคลิปมันมามันบอกว่าเวลาเกมตามอ่ะมันจะแยกดันเว้ย
เลเตอร์
ไปเลยเรา
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปเลยต๋อง
Your tower has been destroyed.
เอาหน่อยเอาเลย
แม่งเอ้ย
มาแล้วพี่ไปเลย
ยอด
พี่มาแล้วพี่
ไอ้ต๋องคนเดียวเว้ยต๋องคนเดียวไอ้ต๋องคนเดียวเว้ยเฮ้ยเกมหน้ากูเล่นเลสนี่แหละไอ้สัตว์กูไม่กูไม่ป่าแล้วไอ้เหี้ย
พี่ไปกลางก่อนพี่พี่ไปกลางก่อนไปกลางไปกลางไปกลางไปวิ่งลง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 
ปะ
You have
กูกำลังวิ่งไปมึงดูตัวกูดิไอ้ใจแล้ว ไอ้เหี้ยแป๊บนึงออนตีเออแป๊บนึงแป๊บนึง
เออไปเอาเอา
มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไปได้
เร็ววิ่งอยู่วิ่งอยู่
แข็งเลยแข็งเลยตีได้ปะ
อะไร
พี่ไปยิงป้อมก่อนพี่ไปยิง
กูยิงอยู่ โอ้ยเหี้ยมันไม่เข้า
พอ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 
เออพอ เฮ้ยเสียรองเท้าเลย
วิ่งเร็ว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 เดี๋ยวกิดอ่ะกิดเขาต้องชอบมาเพราะเขามั่นใจว่าเขากดผมได้เว้ย
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
โอ้โหไอ้เหี้ย กูเดินเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูมาเล่นตัวเหี้ยเลยนะ กูเล่นเป็นที่ไหน เฮ้ย อีเป็ดน้องรักสองพันไป
ถอย
อืมกดดูดไปแล้วด้วยไม่ได้ดูด กิดกิดแอบดัน มันมันไปเอา dark ป่ะทำไงดีวะเฮียเลือดกูน้อย ขอบคุณครับคุณมาร์ท
ผมว่าถ้าไม่มีอเลเตอร์เราก็
แอดเล่นขัดใจมากกูก็ขัดใจตัวเองเนี่ยไอสัตว์ อะไรนะไอใจร้าวพูดเบาวะ
ที่มีปักวอร์ดอะถ้าถ้ามีคนอยู่ในวอร์ดอะพี่จะยิงแรงขึ้นนะ
กี่เปอร์เซ็นต์
ทางซ้ายไปหนึ่ง
ถอย
มันจะแอบซ้อนเราเข้าแดงปะ
An ally has been defeated.
โอ้โหเฮียกูอยู่นี่เลยวะเพื่อน
An enemy has been defeated. Nice assist. An ally has been defeated.
โอ้ติดป้อมอีกไอสัตว์
พี่วีทำอะไรพี่วีพี่วีพี่วีตายตายพี่วีตายเหอะตายเหอะพี่วีตายเหอะตายเป็นไง
ฆ่าฆ่าฆ่ามาฆ่าก่อนมาฆ่าก่อน
เหลือคนเดียวเอาคาบ้านเอาคาบ้าน
Defeated.
สองลูกพ่อฆ่าพ่อไอ้เหี้ย กิดไอสัตว์ตายซะกิด
An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่มีเอลสูก็ไปบอกกู
เย้แก้แค้นแล้ว
กูเล่นตัวเหี้ยอะไรกูก็เล่นได้ด้วย carry เกมเนี้ย โอ้โหกูเป็นตัวอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ carry เนี่ยไอสัตว์แมม คือกูเป็นเหี้ยอะไรก็ได้เว้ยเกมเนี้ยกูเป็นสลิมกูเป็นอะไรก็ได้กูเป็นวิปก็ได้กูเป็นเหี้ยอะไรก็ได้กูจะทำได้เอาตัวอะไรให้กูเนี่ยไอสัตว์
เพื่อนมันก็ตาย
ในที่สุดผมก็ล้างแค้นได้แล้วพี่วี
เรื่องมึงไอสัตว์
คิดจะเติมเกม อาร์ โอ วี ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่ แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม อาร์ โอ วี คิดถึงวิสา
พี่บอกข้อแก้ตัวเราไปก่อนพี่บอกข้อแก้ตัวเราก่อน
เออ คือทีมกูเนี่ยหยิบมาแล้วแบบเอลสูอ่ะมันจะเล่นแต่มันเสือกไม่มีตัวกูเนี่ยเล่นเอลสูทั้งชีวิตเนี่ยไม่ถึงสิบเกมมึงเห็นกูไหมกูซูมโดนมึงไหม
อืม
เฮ้ยซูเฮ้ยซูแมนอยู่
ใครโดนกูซูมใส่มั่ง
ดอยโดนดอยโดนบ่อยเลยทั้งวันเลย
ไม่รู้แหละพี่นักกีฬาพร้อมเสมอผมนับผมถือว่าผมล้างแค้นพี่ได้แล้วผมนับถึงแม้ผมจะได้คิวเดียวก็เถอะผมนับ
กูขออีกทีได้ป่าวะอีกทีได้ป่ะ
ไอสัตว์
อะไรนะ
อีกทีได้ป่ะ
อีกทีอย่างนั้นเหรอ
พี่ ทีมไหนบ้างครับทีมเดิมหรือเปล่าเนี่ย
เออ อะอะไรนะกิน
ทีมไทยพี่ผมจะอยู่ทีมใครในรอบเนี่ย
เอาเอาให้
ผมผมทีมเดิมได้นะผมโอเคนะผมอยากล้างแค้นเหมือนกัน
เออโอเคแต่แต่กูขอ doyser กูขอ doyser บ้าง
เฮ้ยเฮียเอาวะเอาวะเดี๋ยวพี่ทีเดียว
เฮ้ย แปะแปะเอ้ย
ผมอ่ะ อืมกะละเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ อืมไทยหน้าบทสองแสนได้ดอกเบี้ยเป็นของแถม